ลำดับถัดไปนะคะขอเป็นหัวข้อบรรยายที่2เลยนะคะค่ะขอเรียนเชิญนะคะแพทย์หญิงวรุณยุพาพรพลทองนะคะท่านจะมาบรรยายนะคะเรื่องการแก้ปัญหาสุขภาพในเชิงพื้นที่ค่ะในหัวข้อนะคะการแก้ปัญหาด้านสุขภาพเชิงพื้นที่ผ่านนโยบายและกลไกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะคะภายใต้นโยบาย 9D Plus และขอนแก่นโมเดลค่ะเรียนเชิญแพทย์หญิงวรุณยุพาค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะแล้วก็ เรียนท่านรองผู้อำนวยการศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาตินะคะแล้วก็ ทางผู้เข้าร่วมทุกท่านนะคะวันนี้รู้สึกว่ายินดีนะคะดีใจมากเลยนะคะที่ทุกท่านนะคะให้ความสนใจนะคะแล้วก็ในฐานะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะคะมีความยินดีมากนะคะที่จะได้มาเล่าให้ฟังนะคะว่าในส่วนที่เราดูแลประชาชนนะคะ ในส่วนของที่เราเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะเราเข้ามาช่วยเหลือหรือว่ามาดูแลประชาชนที่ของเราในพื้นที่ของเราอย่างไรนะคะ ค่ะก็ดังที่ท่านดร.กมลนะคะท่านได้ ชี้แจงไปแล้วนะคะว่าจำนวนผู้ป่วยไตเรื้อรังนะคะในจังหวัดขอนแก่นนะคะ ทุกๆปีเนี่ยเราจะมีผู้ป่วยทุกระยะนะคะไตนี่มี5ระยะนะคะก็จะมีประมาณ 25,000 ถึง 30,000 รายต่อปีนะคะที่อยู่ในมือของเรานะคะไตระยะ5ก็คือไตที่จะต้องฟอกไตนะคะเรามีผู้ป่วยที่จำเป็นจะต้องฟอกไตควรจะต้องฟอกไตแล้วนะคะประมาณ 2,000 รายต่อปีนะคะอยู่ในมือแล้วก็ดังที่ว่านะคะว่า stage 3เนี่ยระยะที่3ที่มีมากที่สุดก็มีเป็นหมื่นๆนะคะตรงนี้นะคะตรงนี้จะเป็นประเด็นสำคัญมากเลยนะคะว่าไอ้ข้อมูลชุดนี้ เดี๋ยวจะชี้ให้เห็นนะคะก็คือเป็นข้อมูลที่เราได้ตรวจคัดกรองแต่ตามที่ท่านดร.กมลพูดไปเราตรวจแค่ 48% ดังนั้นความจริงสัดส่วนนี้มันอาจจะยังไม่ใช่ ที่แท้จริงนะคะถัดไปเลยค่ะ สำหรับการทำงานนะคะเรื่องของโรคไตนะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นเนี่ยจริงๆอ่ะเมื่อก่อนหน้านี้นะคะเราคือองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะขนาดใหญ่ที่สุดก็คือขนาดระดับจังหวัดนะคะดูแลในพื้นที่เนี่ยทั้งจังหวัดนะคะทีนี้ เมื่อก่อนเนี่ยเราทำงานด้านบริการสาธารณะนะคะเมื่อก่อนหน้านี้เราไม่ได้ดูเรื่องสุขภาพหรือว่าดูน้อยมันจะมีจุดเปลี่ยนเมื่อ2ปีที่ผ่านมานะคะที่มีการถ่ายโอนรพสต.นะคะหรือว่าหน่วยบริการปฐมภูมิซึ่งเป็นหน่วยบริการที่เป็นจำนวนนะคะก็คือประมาณเกิน 90% ของระบบสุขภาพปฐมภูมิอยู่ที่รพสต.นี้นะคะเรา2ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับการถ่ายโอนภารกิจนี้มาที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะดังนั้นเนี่ยตรงนี้จริงๆเราก็เป็นน้องใหม่นะคะดังนั้นวิธีการทำงานเนี่ยเรามีความโชคดีมากที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยตั้งอยู่ ในจังหวัดที่มีมหาวิทยาลัยนะคะก็จะมีเรื่องของ CKDNet นะคะที่เป็นของเครือข่ายของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะที่ทำงานเรื่องนี้มานานนะคะก็คือของเราถ่ายโอนภารกิจประมาณปลายปี2565 นะคะแต่ทาง CKDNet ทำเรื่องไตเนี่ยตั้งแต่ 2560 นะคะดังนั้นเนี่ยองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นเนี่ยโชคดีที่ได้ทำงานกับหน่วยงานนี้นะคะซึ่งเราเป็นทีมเดียวกันนะคะตอนนี้เนาะ ทางซึ่งนำโดยอาจารย์ศิริรัตน์นะคะแพทย์หญิงศิริรัตน์นะคะก็จะขอเล่าให้ฟังเนาะว่า แต่ละเฟสเนี่ยของอาจารย์ศิริรัตน์เนี่ยจนมาถึงวันนี้ที่จะมาทำงานกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะอาจารย์ได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้บ้างนะคะก็ตั้งแต่ปี 2560 ถึง 2561 นะคะ อาจารย์ ทางทีม CKDNet เนี่ยได้ลงไปศึกษาแล้วก็คัดกรองสถานการณ์ในชุมชนนะคะในพื้นที่อำเภออุบลรัตน์น้ำพองหนองสองห้องดอนช้างแล้วก็โคกสำราญนะคะซึ่ง สิ่งที่ค้นพบก็คือพบความชุกของโรคไตเนี่ยอยู่ที่ 26.8% แล้วก็มีความดันโลหิตสูง 31.3% เบาหวาน 21% สิ่งที่น่าสนใจในเรื่องนี้ก็คือมีโรคไตที่ไม่ทราบสาเหตุด้วย 6.3% นะคะอันนี้ตรงนี้เก็บไว้ก่อนนะคะ แล้วก็พอปี 2561 ถึง 2562 เนี่ยก็คิดว่าจะต้องมีการพัฒนารูปแบบการดูแลหรือการ ชะลอโรคไตในชุมชนนะคะก็เลยไปทำที่ดอนช้างก็เป็นดอนช้างโมเดลนะคะแล้วก็ขยายมาในปี 2563 ถึง 2567 เลยนะคะที่ได้ทำงานร่วมกับสวทช.ด้วยนะคะเรื่องของการประเมินชุดตรวจอัลบูมินในปัสสาวะในชุมชนที่เราได้ใช้กันในทุกวันนี้นะคะนอกจากนั้นก็จะมีในเรื่องของนวัตกรรมต่างๆเช่นแอปพลิเคชัน ของ โรคไตเรื้อรังนะคะที่ ฟอกทางหน้าท้องนะคะแล้วก็มีแอปพลิเคชันสำหรับอสม.แล้วก็มีเครื่องตรวจคัดกรองที่เอาไว้ในสุขศาลามีใครรู้จักสุขศาลาไหมคะ สุขศาลาก็คือเมื่อก่อนนะคะในอดีตเนี่ยเขาก็จะไว้ดูแลสุขภาพของคนในชุมชนก่อนในอดีตเนี่ยก่อนที่จะยกระดับเป็นรพสตก็จะเป็นสุขศาลามาก่อนนะคะไอ้ตรงเนี้ยณปัจจุบันเนี่ยบางแห่งก็ยังมีสุขศาลาอยู่ก็คือเป็นในส่วนเขาเรียกว่า primary health care นะคะก็คือส่วนในการดูแลที่ชุมชนดูแลกันเองนะคะ ค่ะนอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของการดูแลผู้ป่วยที่ใช้ telehealth telemed นะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่อาจารย์พัฒนามานะคะถัดไปเลยค่ะ ค่ะนอกจากนั้นนะคะในการลงพื้นที่เนี่ย สิ่งที่ค้นพบเนี่ยที่น่าสนใจเนี่ยที่บอกว่าเราพบว่ามีโรคไตที่ไม่ทราบสาเหตุคือไม่ได้เป็นเบาหวานไม่ได้เป็นความดันแต่เป็นโรคไตนะคะทาง CKDNet เนี่ยก็มีการค้นพบนะคะว่าในพื้นที่ของอำเภออุบลรัตน์แล้วก็อำเภอน้ำพองนะคะซึ่ง2อำเภอนี้ก็จะมีแหล่งที่เป็นโรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็มีการเกษตรเราพบว่าการที่มี โรคไตที่ไม่ทราบสาเหตุเนี่ยมีความสัมพันธ์กับการตรวจพบสารเคมีกำจัดศัตรูพืชนะคะในตัวอย่างน้ำแล้วก็ตะกอนดินใน2เขตพื้นที่นี้นะคะนอกจากนั้นในแถบที่อยู่ใกล้โรงงานอุตสาหกรรมก็พบการปนเปื้อนโครเมียมอาร์เซนิกแล้วก็แคดเมียมด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ได้ข้อค้นพบที่น่าสนใจนะคะถัดไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นความชุกของโรคไตที่ไม่ทราบสาเหตุจะสังเกตว่าจุดสีแดงๆเนี่ยจะอยู่ใกล้โรงงานอุตสาหกรรมนะคะก็มีความชุกถึงพื้นที่ที่มีความชุก 6.38% นะคะบางแห่งก็มีความชุก 8.89% ซึ่งมันจะสัมพันธ์กับพื้นที่ที่อยู่รอบๆโรงงานอุตสาหกรรมนะคะถัดไปเลยค่ะ ทีนี้บทเรียนของ CKDNet นะคะก่อนที่จะมาทำงานกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะคะ CKDNet เขาก็ได้เรียนรู้ว่า 1. โรคไตเรื้อรังเบาหวานความดันแล้วก็ใช้ยาชุดก็เป็นปัญหาสำคัญโดยเฉพาะในเขตชนบทนะคะซึ่งตรงนี้การแก้ไขปัญหาเนี่ยเขาก็ให้ข้อเสนอแนะว่าจะต้องมีการคัดกรองโรคไตในระยะแรกนะคะ แล้วก็ประเด็นที่2ก็คือ เรื่องของกำลังคนและทักษะนะคะ ถ้าหากเราเพิ่มความเชี่ยวชาญของอสม.และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดการดำเนินการเรื่องนี้หรือการชะลอโรคไตได้นะคะ ประเด็นที่3เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของสหวิชาชีพคำว่าสหวิชาชีพของทางการแพทย์เนี่ยก็ประกอบหมายรวมถึงตั้งแต่แพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนักโภชนาการนักกายภาพบำบัดห้องแลบต่างๆนะคะเป็นสหวิชาชีพนะคะตรงเนี้ยน่าจะต้องมีเรื่องของระบบการให้คำปรึกษาแล้วก็รับส่งต่อนะที่เป็นระบบนะคะนอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมโดยการ น่าจะต้องมีการพัฒนาเครื่องมือที่ใช้ในการควบคุมป้องกันโรคต่างๆนะคะแล้วก็ในเรื่องของความต่อเนื่องและความยั่งยืนเนี่ยก็จะต้องดึงชุมชนมาแล้วก็เน้นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องของระบาดวิทยา เรื่องของการปนเปื้อนของแหล่งน้ำเนี่ยตรงนี้จะควรจะต้องมี การจัดการเรื่องน้ำประปาที่เหมาะสมนะคะ ถัดไปเลยค่ะ ดังนั้นนะคะในปีนี้ที่เป็น ขอนแก่น CKD โมเดลนะคะทาง CKD Net เนี่ยร่วมกับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะคะก็เลย ตั้งกรอบความคิดว่าในการที่เราจะจัดการโรคไตทั้งจังหวัดนะคะก็ควรจะต้องใช้แนวคิดที่เป็นลักษณะแบบนี้ก็คือ 1 เราจะต้องวิเคราะห์สาเหตุก่อนว่าสาเหตุที่ทำให้โรคไตในจังหวัดขอนแก่นน่ะมันมีมากเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรนะคะ ก็จะเป็นกล่องซ้ายมือบนนะคะก็คือสาเหตุหลักเนี่ยก็แน่นอนก็ต้องเป็นเบาหวานความดันแล้วก็มีโรคนิ่วด้วยนะคะแล้วก็โรคอื่นๆแล้วก็มีตัวสีแดงก็คือไม่ทราบสาเหตุนะคะ ทีนี้ สาเหตุเหล่านี้ก็จะนำไปสู่ให้เกิดโรคไต และโรคไตเนี่ยก็จะมีการดำเนินระยะของโรคไตก็คือมี5ระยะก็คือระยะที่1 2 3 4 5ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญว่าระยะแรกๆเนี่ย1 2 3เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันไม่มีอาการหรอกเราไม่รู้ว่าเราเป็นไหม ท่านรู้ว่าไหมคะว่าท่านเป็นโรคไตไหม ในห้องนี้มีใครทราบว่าเป็นโรคไตกี่คนยกเว้นพี่เสือ <laughs> นะคะ ไม่มีใครรู้เพราะว่ามันไม่มีอาการอย่างหนึ่งที่มันจะทำให้รู้ได้ก็คือการตรวจเนาะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยถ้าสมมติว่าเราจัดการระยะ1 2 3 4 5คือ1มันจะกลายเป็น2เป็น3เป็น4เป็น5ถ้าเราจัดการไม่ได้ในแต่ละระยะสุดท้ายก็จะต้องเป็นโรคไตวายระยะท้ายแล้วก็จะต้องนำไปสู่การล้างไตเปลี่ยนไตนะคะดังนั้นขอนแก่น CKD โมเดลเนี่ยก็เลยเน้นในเรื่องของ 1 ก็จะต้องควบคุมโรคไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงหรือว่าการควบคุมน้ำหนักตัวให้เหมาะสม 2 ก็คือการลดอาหารการบริโภคอาหารที่เหมาะสมแล้วก็จะต้องมีการตรวจคัดกรองแล้วก็มีการจัดการเรื่องของยานะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเน้นเรื่องของชุมชน empowerment ชุมชนให้ชุมชนเข้ามาจัดการตนเองนะคะแล้วก็แนวทางการชะลอรักษาโรคไตเนี่ยนอกจากแนวทางที่ว่าเนี่ยมันก็จะมีแนวทางของระบบบริการซึ่งระบบบริการของ ระบบบริการสุขภาพของประเทศไทยเนี่ยมันจริงๆมันจะมีอยู่4 4 เลเวลนะคะ อันที่ 1 ก็คือ primary health care ก็คือการดูแลสุขภาพระดับชุมชนนะคะ 2 ก็คือ primary care ก็คือระบบบริการปฐมภูมินะคะ ซึ่งก็หมายถึงศูนย์บริการสาธารณสุขหรือว่ารพสตนะคะ 3 ก็คือ secondary care ก็คือ โรงพยาบาลต่างๆ แล้วก็ลำดับสุดท้ายสูงที่สุดก็คือโรงพยาบาลระดับจังหวัดนะคะ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่รับส่งต่อเนาะ ดังนั้นเนี่ยในส่วนของขอนแก่น CKD Model เนี่ยนอกจากจะทำอย่างที่ว่าแล้ว เราจะต้องมาจัดการระบบบริการให้เชื่อมโยงกันทั้ง primary health care primary care secondary care แล้วก็ tertiary care ด้วยนะคะ ซึ่งตรงเนี้ย ถ้าเป็นโรคไตระยะ 1-3 เนี่ยเขาจะให้แพทย์ ทั่วไปแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว หรือว่าแพทย์ที่อยู่เวชกรรมสังคมเนี่ยหรือว่ารพสตเป็นผู้ดูแลนะคะ ถ้าเป็นไตระยะท้ายๆก็คือ 3-4 ก็จะเป็นอายุรแพทย์ดูแล แต่ถ้าเป็นไตระยะ 4-5 อันนี้จะใช้อายุรแพทย์โรคไตเป็นผู้ดูแลนะคะ อันนี้ก็คือขอบของขอนแก่น CKD Model นะคะ ถัดไปเลยค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ อยากที่อธิบายมาแล้วว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นเนี่ยเข้ามาดูแลตรงนี้มีส่วนเกี่ยวข้องตรงไหน ก็คือส่วนเกี่ยวข้องที่มากที่สุดของเราก็คือ primary health care กับ primary care เพราะว่าเราดูตรงนี้เป็นหลัก ตั้งแต่ 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรารับถ่ายโอนภารกิจโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเนี่ยทั้งจังหวัด 100% นะคะ คิดเป็น 248 แห่งนะคะ ซึ่งก็จะมีไซส์ใหญ่ ไซส์กลาง ไซส์เล็กนะคะ แล้วก็กระจายอยู่ทั่วจังหวัดนะคะ แล้วก็ในการบริหารจัดการเนี่ยเราจัดการเป็นโซนแบบนี้นะคะ มี 7 โซนนะคะ ซึ่งตรงนี้แหละที่เราจัดกรอบโครงสร้างแบบนี้ไว้เพื่อที่จะมาเชื่อมโยงกับ secondary care นะคะ ถัดไปเลยค่ะ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะคะ ซึ่งท่านมารับตำแหน่งในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะหมาดๆเลยนะคะ ท่านก็เป็นคนหนุ่มนะคะ แล้วก็มีการกำหนดนโยบายนะคะ นโยบายของท่านก็คือ 9D+ เนาะ ก็คือมี 10 ข้อนะคะ ซึ่งแต่ละข้อเนี่ย ส่งผลต่อ การพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนขอนแก่นในทุกๆข้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องชีวิตดี สังคมดี เศรษฐกิจดี ชุมชนดี การศึกษาดี สาธารณสุขดี เกษตรดี กีฬาดี สิ่งแวดล้อมดี แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีนะคะ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการ ชะลอไต หรือว่าการป้องกันโรคไตเรื้อรังเนี่ยจะมีอยู่ 2D นะคะ ก็คือ 1-6 นะคะ ก็คือชีวิตดีกับสาธารณสุขดีนะคะ ซึ่งในด้านที่1เนี่ยชีวิตดีเนี่ยถามว่าเกี่ยวข้องยังไง อันนี้คือเกี่ยวข้องก็คือจัดการที่สาเหตุเลยนะคะก็คือเราเห็นเรื่องของโรคไตที่ไม่ทราบสาเหตุและเราเห็นว่ามันมีเรื่องของน้ำประปาที่มันไม่ถูกมันไม่เหมาะสมมันไม่ได้ถูกการกรองเนาะท่านก็เลยมีนโยบายในเรื่องของการทำน้ำประปาสะอาดปลอดภัยดื่มได้ทั้งจังหวัดนะคะอันนี้ก็เป็นนโยบายที่สำคัญนะคะซึ่งจะมาช่วยเราในเรื่องโรคไตนะคะอีกนโยบายหนึ่งนะคะก็จะเป็นนโยบายด้านที่6ก็คือสาธารณสุขดีนะคะซึ่งตรงนี้ที่เกี่ยวข้องก็คือจะเป็นเรื่องของการส่งเสริมการยกระดับการตรวจรักษาโรคและก็ให้บริการด้านสาธารณสุขนอกจากนั้นที่ท่านยังมอบนโยบายในวันที่ท่านมอบนโยบายเนี่ยท่านได้เน้นย้ำในเรื่องของการทำงานร่วมกับเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายมหาวิทยาลัยหรือองค์กรต่างๆนะคะที่จะมาช่วยเราขับเคลื่อนเรื่องสุขภาพนะคะ ถัดไปเลยค่ะ ในเรื่องของการดำเนินงานเนี่ยจากนโยบายที่ท่านมอบนะคะทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นเนี่ยมีโครงการใหญ่ๆที่เกี่ยวข้องเนี่ย2โครงการนะคะโครงการที่1จะเป็นพื้นที่ต้นแบบโครงการป้องกันและชะลอไตเสื่อมของแผนงานร่วมทุนสนับสนุนการสร้างสุขภาวะในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะคะซึ่งโครงการนี้จะเป็นโครงการที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะคะร่วมทุนกับ สำนักงานกองทุนสร้างเสริมสุขภาพนะคะหรือว่าสสส.นะคะในการที่จะ กระจายงบประมาณนะคะไปให้ชุมชนนะคะเป็นเรื่องของการจัดการระดับ primary health care เลยนะคะก็คือให้ชุมชนเข้ามาเป็นเจ้าของโครงการเพื่อไปจัดการปัญหาสุขภาพชุมชนซึ่งในปีที่ผ่านมานะคะเรามี32 โครงการใน 32 พื้นที่นะคะใน 32 โครงการนั้นจะมีพื้นที่ต้นแบบเรื่องของโรคไตเนี่ยอยู่ 10 โครงการนะคะก็คืออยู่ 10 พื้นที่นะคะ กระจายอยู่ทั้งจังหวัดนะคะซึ่งจะเน้นเรื่องของการใช้ชุมชนเป็นฐานสร้างการเรียนรู้ในการจัดการโรคไตเรื้อรังนะคะ ถัดไปเลยค่ะ สำหรับเรื่องของการจัดการตรงนี้นะคะ เนื่องจากว่าเราเน้นชุมชนนะคะก็จะมีบันไดผลลัพธ์ของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือบันไดผลลัพธ์ของความสำเร็จของโครงการนะคะอยู่4ขั้นนะคะก็คือขั้นที่1เนี่ยจะมีเรื่องของเกิดคณะทำงานในชุมชนเพื่อขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงสุขภาพนะคะ บันไดขั้นที่2จะเป็นเรื่องของเกิดกติกาชุมชนนะคะในการจัดการโรคไตแล้วก็เปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะบันไดขั้นที่3เนี่ยจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงด้านพฤติกรรมสุขภาพและบันไดสุดท้ายก็คือเป็นเรื่องผลลัพธ์ด้านสุขภาพก็คือจะต้องชะลอใจไตเสื่อมแล้วก็ลดความเสี่ยงเรื่องโรคไตลงนะคะ โครงการที่2เนี่ยจะเป็นโครงการสำคัญนะคะที่เราจะทำตอนนี้เลยนะคะปี 2567 นะคะก็คือเป็นความร่วมมือระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะคะสวทชมหาวิทยาลัยขอนแก่นสถาบันไตภูมิราชนครินทร์แล้วก็สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นนะคะเราแก้ไขปัญหาของโรคไตเนี่ยเราทำอยู่3โปรเจกต์ใหญ่ๆนะคะโปรเจกต์ที่1ก็คือร่วมกับ CKD-Net จะเป็น ขอนแก่น CKD Model อันนี้เราจะทำใน 24 อำเภอนะคะโปรเจกต์ที่2เนี่ยจะเป็นโครงการวิจัยเปรียบเทียบรูปแบบการดูแลผู้ป่วยนะคะในระดับรพสตนะคะโดยใช้ชุดเครื่องมือวงล้อชะลอไตเสื่อมนะคะอันนี้ทำใน2อำเภอนะคะซึ่ง2อันนี้ก็คือครบ26อำเภอพอดีนะคะเรามี26อำเภอนะคะในจังหวัดขอนแก่นแล้วก็โครงการสุดท้ายนะคะจะเป็นโครงการที่ร่วมกับสวทชนะคะในการใช้ประโยชน์จากนวัตกรรมชุดตรวจคัดกรองติดตามโรคไตเรื้อรังหรือว่าเรียกว่า CKD Prevention KK เปานะคะ KK เปาก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะคะอันนี้เราจะทำใน 26 อำเภอนะคะโดยใช้ชุดตรวจนะคะในการคัดกรองโรคนะคะ ค่ะถัดไปเลยค่ะ ซึ่งท่านนายกนะคะท่านได้ให้ความสำคัญกับเรื่องไตมากๆเลยนะคะเราก็ได้มีการประชุมวางแผนโครงการป้องกันโรคไตเรื้อรังในชุมชนแล้วก็ได้มีการสื่อสารแนวทางไปเรียบร้อยแล้วนะคะโดยท่านอาจารย์ศรีรัตน์แล้วก็ท่านอาจารย์อุบลนะคะถัดไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกรอบโครงของขอนแก่น CKD โมเดลนะคะซึ่งตรงนี้ ที่จะเชื่อมโยงกับเรื่องของการใช้ชุดตรวจเนาะว่ามันอาจจะไม่ใช่การคัดกรอง ธรรมดานะคะแต่มันคือระบบสุขภาพที่เราวางขอนแก่นเนี่ยได้วางระบบสุขภาพไว้แล้วว่าถ้าเป็นพูดเรื่องโรคไตเนี่ยเราวางระบบสุขภาพไว้ตั้งแต่ primary health care primary care secondary ไปสู่ tertiary care โดยใช้ระบบการปรึกษาส่งต่อแล้วก็การพัฒนาศักยภาพของคนในทุกลำดับนะคะถัดไปเลยค่ะ อันนี้โครงการที่2เนาะก็คือ ที่เป็นวงล้อชะลอไตเสื่อมที่ทำใน2อำเภอนะคะประเด็นสำคัญก็คือจะมีการใช้เครื่องมือไทย CKD Toolkit นะคะแล้วก็ มีการเปรียบเทียบระหว่างแบบมาตรฐานกับแบบบูรณาการซึ่งในแบบบูรณาการที่ไม่เหมือนที่อื่นนะคะก็คือมีการจัดตั้ง CKD คลินิกที่รพสต.ก็คือเจ้าหน้าที่รพสต.เนี่ยทำทุกอันเลยนะคะตั้งแต่พยาบาลโภชนาการเภสัชกรรมออกกำลังกายคนคนเดียวทำหมดเลยนะคะค่ะถัดไปเลยค่ะแล้วก็อันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่3ซึ่งอันนี้ท้ายสุดแล้วเนาะก็คือ ดีใจมากเลยนะคะที่ประเทศไทยเรามีชุดตรวจอันนี้นะคะอันนี้จะเป็นสไลด์ ที่ทำให้ดูนะคะว่ามันดียังไงนะคะก็คือจริงๆเนี่ยจากที่ท่านดร.กมลบอกนะคะเป้าหมายของเราเนี่ยก็คือ 165,000 รายในกลุ่มเสี่ยงที่เป็นกลุ่มเสี่ยงโรคไตที่เป็นเบาหวานความดัน แต่ว่าเมื่อกี้ที่หมออธิบายไปอ่ะเรามีกลุ่มเสี่ยงโรคไตกลุ่มอื่นด้วยนะคะ อันนี้เฉพาะกลุ่มเสี่ยงเบาหวานความดันอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าเราได้คัดกรองจริงๆ ดร.กมลบอก 48% ก็คือ 80,579 รายนะคะ ตัว A นี่ก็คือแกปแปลว่าเราเนี่ยยังมีกลุ่มเสี่ยงเบาหวานความดันที่ยังไม่ได้คัดกรองอีกตั้ง 85,000 รายเนาะ ทีนี้เรา คาดประมาณว่าจริงๆผู้ป่วยเราเนี่ยจากกลุ่มเบาหวานความดันเนี่ยก็คือประมาณ 48% เนาะก็จะคิดว่าเราจะมีผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังอยู่ 79,000 ราย ซึ่งณปัจจุบันปี 2568 น่ะกลุ่มเนี้ยที่เราคาดว่าจริงๆต้องมีประมาณ 80,000 รายเนี่ยตอนนี้เข้ารับบริการเนี่ยในสถานบริการของรัฐเนี่ยอยู่แค่ 16,000 ราย แปลว่าเรามีผู้ป่วยที่ลอสไปที่เป็นโรคไตแล้วก็ลอสไม่สู่กระบวนการรักษาอีกตั้ง 63,509 ราย ซึ่งหมอเข้าใจว่าถ้าสมมติว่าเราใช้ชุดตรวจ นี้มาช่วยแล้วชุดตรวจนี้ก็คงจะใช้ในระดับ primary care ก็คือในรพสตเนี่ยซึ่งมันจะเป็นส่วนใหญ่นะว่าในคนที่เราดูแลเนี่ยส่วนใหญ่เบาหวานความดัน 90% เนี่ยคืออยู่รพสตเข้าใจว่าไอ้ที่ไม่ได้ตรวจเนี่ยก็คือไม่ได้ตรวจที่รพสตนั่นแหละชุดตรวจนี้ จะมาตอบโจทย์จะมาปิดแกปสำคัญตรงนี้ว่าผู้ป่วยที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยจะได้รับการคัดกรองในระดับ primary care แล้วก็เข้าสู่กระบวนการรักษานะคะ ค่ะ ก็ ของหมอก็คิดว่า ทางสิ่งที่เราทำท่านนายกนะคะท่านก็มีความมุ่งหวังนะคะจะให้คนขอนแก่นนะคะมีสุขภาพดีแล้วก็มีสุขภาพยืนยาวแล้วที่สำคัญเนี่ยก็คือท่านเน้นย้ำในเรื่องของการสร้าง empowerment ในชุมชนแล้วก็สร้างเครือข่ายในชุมชนนะคะในการที่จะให้ชุมชนเนี่ยเข้ามาขับเคลื่อนแล้วก็ป้องกันโรคไตด้วยชุมชนดังนั้นก็จะต้องเน้นไปที่ระดับ primary care กับ primary health care ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอขอบพระคุณนะคะแพทย์หญิงวรุณยุพาพรพลทองเป็นอย่างสูงนะคะสำหรับข้อมูลนโยบายเชิงพื้นที่นะคะแล้วก็ข้อมูลของการนำตัวนวัตกรรมไปใช้งานจริงแล้วก็เกิดประโยชน์มากๆด้วยนะคะ